กินสบายใจช็อปจริงๆมันเป็นโครงการที่เราอยากให้เกิดมาตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ว่าคราวนี้มันอยู่ในช่วงวิกฤตการณ์ตอนนี้ที่เราอยากมันเขาเรียกว่าวิกฤตการณ์ที่มันฉุกละหุกด้วยนะครับผมโครงการที่เราวางแผนมามันก็เลยสามารถที่จะมาตอบโจทย์ได้ง่ายขึ้นนะครับกินสบายใจช็อปจริงๆมันก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะเป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับเกษตรกรในเครือข่ายกินสบายใจนะฮะ ช่องทางต่างๆที่ผู้บริโภคจะได้รับรู้นะครับมันจะมีตอนนี้มี 4 ช่องทางหลักนะครับถ้าจะดูสินค้าให้เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook กินสบายใจอีกหนึ่งแฟนเพจ Facebook ที่เราเปิดใหม่คือสินค้าเลยคือแฟนเพจ Facebook กินสบายใจช็อปนะครับช่องทางในการสั่งซื้อสินค้าจะมีอยู่ที่ Line Official นะครับแอดเข้าไปเลยนะฮะ แอด Line Official แอดกินสบายใจอีกช่องทางหลักๆนะครับที่ง่ายเลยนะครับคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันท้องถิ่นอันนี้เราทำเฉพาะคนอุบลก่อนนะครับแอปพลิเคชันท้องถิ่นชื่อว่าแอปพลิเคชัน Eater นะครับ Eater นี่จะเป็นแอปพลิเคชันที่ส่งสินค้าให้กับเราภายในรัศมี 10 กิโลเมตรรอบๆจากบริเวณของช็อปนะครับผม การทำงานของกินสบายใจช็อปของเราจะเป็นการทำงานในรูปแบบของ SE เนาะเป็นการทำงานในรูปแบบของเพื่อสังคมแล้วก็การทำงานในรูปแบบของภาคีเครือข่ายนะครับผมก็จะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจมูลนิธิสื่อสร้างสุขนะครับผมแล้วก็องค์กรต่างๆสสสเหล่านี้เราก็จะมาช่วยกันนะครับช่วยกันทำให้มันเกิดเป็นธุรกิจเล็กๆแต่ว่าเป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่จะทำให้กับเกษตรกรเหล่านี้ได้มีช่องทางการจำหน่ายทางอื่นๆนะครับเราก็จะได้น้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับพนักงานขายคนที่จะเข้ามาช่วยโปรแกรมอะไรเงี้ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยมาทำเป็นแอปพลิเคชันแล้วก็ทำเป็นช่องทางให้เกษตรกรได้มาวางจำหน่ายสินค้าแล้วผู้บริโภคสามารถสั่งออนไลน์ได้ จริงๆสิ่งที่เราทำขึ้นมาจริงๆเราอยากให้เห็นเส้นทางของอาหารเส้นทางของสินค้าซะมากกว่า ผู้บริโภคเราไม่อยากให้มาแค่ซื้อมาเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าแล้วจากไปเราอยากให้เข้าไปติดตามที่หน้าแฟนเพจติดตามข้อมูลต่างๆของเกษตรกรติดตามข้อมูลต่างๆของแปลงเกษตรกรแล้วก็เส้นทางของอาหารปลอดภัยเหล่านี้ที่ก่อนจะมาถึงกินสบายใจช็อปเนี่ยนะครับผมมาจากตรงไหนมาจากจุดไหนการผลิตเป็นยังไงนี่คือกินสบายใจช็อปของเราที่จะสื่อสารให้กับผู้บริโภค
ที่ผ่านมาปีปกติแล้วเราก็จะมีตลาด ศูนย์มะเร็งค่ะแล้วก็จะมีตลาดโรงพยาบาล50 พรรษาแล้วก็จะมีตลาดโรงพยาบาลสว่างซึ่งเราสามารถที่จะเอาผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยไปจำหน่ายได้ในทุกที่แล้วก็การตอบรับค่อนข้างดีมากแต่พอเรามาเจอโควิดปีนี้ปัญหาเราก็คือว่าช่องทางการจำหน่ายมันน้อยลงทำให้การซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันได้ปริมาณที่น้อยลงแล้วการจำหน่ายเราก็ ช้าที่สวนจะปลูกเป็นผลไม้แล้วก็ผักอินทรีย์ทั้งหมดค่ะ ก็จะมีผลไม้ช่วงนี้ก็จะเป็นมะไฟค่ะก็จะมีที่สวนก็จะมีมะม่วงมีมะไฟมีกระท้อนค่ะแล้วก็มีมังคุดต่อไปก็จะเป็นมังคุดแล้วก็เงาะแล้วก็ลองกองค่ะ